สวัสดีครับวันนี้ Drive Tripper เราอยู่กันที่ริมทะเลปราณบุรีนะครับปากน้ำปราณบุรีเพื่อมาทดสอบ New Mitsubishi Xpander ใหม่นะครับรถอเนกประสงค์ขนาด 7 ที่นั่ง ซึ่งมีการปรับปรุงโฉมล่าสุดนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความพึงพอใจในการขับขี่ New Xpander นะครับก็ต้องยอมรับว่าช่วงล่างที่ได้มีการปรับนะครับมีโช้คที่ใหญ่ขึ้นซึ่งมีขนาดเท่ากับ Pajero Sport นะครับขนาดล้อจาก 16 นิ้วเป็น 17 นิ้วส่งผลให้ความสูงเพิ่มขึ้นอีก 15 มิลลิเมตรเป็น 220 มิลลิเมตรหากเจอทางฝุ่นทางลูกรังก็สามารถผ่านไปได้ รวมถึงการใช้เกียร์ CVT ใหม่ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 105 แรงม้า แรงบิด 141 นิวตันเมตรทำให้การขับขี่นั้นไม่ว่าจะเป็นการออกตัวความนุ่มนวลในการขับขี่มีมากกว่ารุ่นเดิมครับ การเร่งแซงกระชั้น kick down แรงๆ ก็มีเสียงเล็ดลอดเข้าสู่ห้องโดยสารบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ความเงียบขณะเดินทางปกติ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ในระดับที่ดีขึ้นกว่าเดิม การใช้งานปกติก็ถือว่าออกตัวไวแล้วก็การตอบสนองของเครื่องยนต์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับพวงมาลัยปรับได้ถึง4ระดับขึ้นลงเข้าออก พวงมาลัยมีการหักเลี้ยวที่นุ่มขึ้นแล้วก็มีวงเลี้ยวการคืนไปสู่ตำแหน่งกึ่งกลางนั้นเวลาเรายูเทิร์นหรือว่าเลี้ยวในที่แคบก็คืนไปอย่างรวดเร็ว การ control พวงมาลัยจุดนี้เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากคู่แข่งอย่าง Toyota Veloz นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็ดีขึ้นนะครับ 13% ตอนนี้อยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker นะครับ แต่จุดอ่อนของ New Mitsubishi Xpander นั่นก็คือเรื่องของราคาจำหน่ายนะครับ เมื่อเทียบออปชั่นกับ Toyota Veloz จากเดิมซึ่งเป็นผู้นำใน segment นี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ราคา 895,000 บาท ขณะที่ Toyota Veloz อยู่ที่ 875,000 บาทนะครับ Veloz นั้นถูกกว่า 20,000 บาท หน้าปัดของ New Xpander ก็ดูสวยงามมาตรฐานดีนะครับแต่ว่าของ Toyota Veloz นั้นเป็นหน้าปัดดิจิตอลหน้าจอเครื่องเสียงเนี่ยขนาดพอๆกันนะครับ ขนาด 9 นิ้วของตัว Xpander ปรับมาใหม่ก็น่าใช้ทีเดียวนะครับ Xpander นั้นมีระบบ Cruise Control ซึ่ง Toyota Veloz ไม่มีนะครับ New Xpander มีเฉพาะกล้องมองด้านหลัง Toyota Veloz มีกล้องมองรอบคันนะครับ ที่ไม่มีใน New Xpander แต่มีใน Toyota Veloz ระบบเตือนเมื่อถอยหลังนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง และ New Xpander ไม่มีระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและหน่วงกลับ ปรับมือทั้ง New Xpander แล้วก็ Toyota Veloz นะครับ ในส่วนของ New Xpander นั้นก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ล้วนๆ ขณะที่ Toyota Veloz ก็มีในส่วนของส่วนกลางเบาะนะครับ เป็นผ้านุ่มๆนะครับ อันนี้ลองมานั่งดูตามสรีระของแต่ละท่าน Xpander จะมีเบาะนั่งที่ค่อนข้างสูงครับ นี่คือเซตตำแหน่งต่ำสุดแล้วนะครับ มีการปรับโฉมด้านหน้านะครับ ทั้งที่กันชนและไฟหน้า ไฟหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ ส่วนไฟเลี้ยวก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็ไฟที่ส่องสว่างปกติก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ยังไม่ใช่ไฟแบบ LED Toyota Veloz มีแร็กหลังคามาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานแต่ New Xpander ด้านบนนั้นไม่มีแร็กหลังคามาให้นะครับ แต่ว่าเสาอากาศก็ยังเป็นแบบครีบ พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้าย ด้านหลังดีไซน์ใหม่พร้อมติดตั้งกันชนท้ายและแผ่นกันกระแทกแบบใหม่ดีไซน์เป็นแบบ 3 มิติ ห้องโดยสารดีไซน์ใหม่แบบสี two-tone สีน้ำตาลดำไม่มีช่องวางแก้วน้ำที่มุมของคอนโซลหน้านะครับ แต่มีช่องใส่ขวดน้ำ3ช่องที่แผงประตู ในรถทดสอบนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกระจกติดฟิล์มบางๆนะครับแอร์ยังเย็นฉ่ำนะครับแป๊บเดียวก็เย็นฉ่ำเช่นเดียวกันกับ Toyota Veloz ครับ เปิดกล่องเก็บของขึ้นมานะครับ ใต้กล่องเก็บของนะครับสามารถที่จะใส่ทิชชู่ได้เป็นอีกหนึ่ง present สำหรับ New Xpander ครับ ตรงกลางเก็บ ขวดน้ำได้ถึง 4 ขวด แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำครับ ตรงนี้ถ้าผมดูขนาดแล้วสามารถที่จะวางแก้วเยติได้ครับ เบรกมือไฟฟ้าและก็เบรกออโต้โฮมใหม่ล่าสุดครับ ไม่มีแท่นชาร์จไฟแบบไร้สายแต่มีอยู่ใน Toyota Veloz ไม่มีตำแหน่งบวกและลบสำหรับปรับเกียร์ต่ำมีเฉพาะเกียร์ L แต่ Toyota Veloz มีระบบปรับเกียร์ manual มาให้ ช่อง USB 2 ช่องสำหรับเบาะนั่งแถวที่ 2 นะครับ มีทั้ง Type A และก็ Type C แยกกัน ติดตั้งเพิ่มที่วางแก้วน้ำบนที่พักแขนเบาะแถวที่ 2 แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำสำหรับเบาะแถวที่ 3 มาให้ด้วย เบาะด้านท้ายพับราบเชื่อมต่อกันนะครับ จากเบาะแถวที่ 2 มาเบาะแถวที่ 3 แล้วก็มีแผ่นกั้นนะฮะระหว่างเบาะมาให้สิ่งของตกลงไปนะครับ มีช่องเก็บของ แล้วก็ชุดซ่อมแซมยางอะไหล่ฉุกเฉินนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นช่องขนาดใหญ่ 3 ช่องเลยนะครับ เก็บรองเท้าและอุปกรณ์ต่างๆ ได้ โดย Xpander นั้นไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ บริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดจะปรับเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์นั่งทุกรุ่นในประเทศไทยนะครับย้ำว่าในประเทศไทยเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ตั้งแต่ปี 2567 นี้ก็คืออีก 2 ปีข้างหน้า เสียดายนะครับที่ผลิตภัณฑ์เครื่องยนต์สันดาปภายในรุ่นท้ายๆนี้ น่าจะสร้างความประทับใจไปถึงขั้นที่เรียกว่าตราตรึง จบสายพานการผลิตแล้วคนก็ยังตามหา ซึ่งจริงๆแล้วนั้น New Xpander ก็น่าสนใจอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่ามั่นใจในความเป็นผู้นำใน segment นี้มากเกินไปแล้วก็เจอคู่แข่งที่คาดไม่ถึงอย่าง Toyota Veloz สุดท้ายก็ต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับนะครับ เช็คออปชันว่า MPV 7 ที่นั่งขนาดเล็กนี่นะครับ รุ่นไหนในตลาดเนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้มากที่สุดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ